วันมาฆบูชาพุทธศาสนิกชนทั่วไทยหลั่งไหลทำบุญตักบาตรเนื่องในวันพระใหญ่วันมาฆบูชาประจำปี 2561 ช่วงค่ำประชาชนเดินทางไปเวียนเทียนกันอย่างเนืองแน่น
อย่าลืมนะคะหลักวิชาของเราก็คือ เมื่อสร้างความดีคราใด ให้เราลงความปลื้มใจให้บังเกิดภาพดีๆเหล่านี้ก็จะย้อนกลับคืนมา
พระพุทธชินราชนี้ พระพุทธเจ้าหลวง
ด้วยกายและ